จักรวาลไม่คงที่ มันวิวัฒนาการตลอดเวลาและเติบโตในทุกทิศทาง มันกำลังขยายตัว และนักวิทยาศาสตร์ค้นพบเรื่องนี้เมื่อเกือบศตวรรษก่อน ในระดับที่ไม่คงที่ ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ จักรวาลก็ยิ่งขยายตัวเร็วขึ้นเท่านั้น เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และกาแล็กซี่จะเคลื่อนตัวออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้มีช่องว่างระหว่างกันมากขึ้น หากเป็นกรณีนี้ จักรวาลควรจะเย็นลงเมื่อขยายตัวใช่ไหมล่ะ อย่างไรก็ตาม มันหนาแน่นขึ้นเมื่อบิ๊กแบงเกิดขึ้น แล้วร้อนกว่ามาก เมื่อมันขยายตัว อวกาศก็เย็นลง ซึ่งสร้างเงื่อนไขให้ดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ และวัตถุในอวกาศอื่นๆก่อตัวขึ้น ใช่ ตอนนี้มันไม่เป็นในกรณีนั้น นักวิทยาศาสตร์ก็ประหลาดใจที่ได้ยินแบบนั้นเช่นกัน แต่จักรวาลของเรากำลังร้อนขึ้นจริงๆ พวกเขาสังเกตอุณหภูมิของคอสมิกก๊าซที่อยู่ไกลจากดาวเคราะห์บ้านเกิดของเรา เมื่อเทียบกับก๊าซอายุน้อยที่อยู่ใกล้โลก เนื่องจากเราวัดระยะทางในอวกาศด้วยปีแสง พื้นที่ที่อยู่ไกลออกไปก็เหมือนย้อนเวลากลับไปในอดีต และบริเวณที่อยู่ใกล้เราก็เหมือนที่เราสังเกตเห็นในปัจจุบัน พวกเขาพบว่าอุณหภูมิของก๊าซในอวกาศเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบ เท่าในช่วงหมื่นล้านปีที่ผ่านมา ตอนนี้อุณหภูมิของคอสมิกก๊าซที่กระจายไปทั่วอวกาศอาจจะสูงถึง สอง ล้านองศาเซลเซียส ว้าว เมื่อเอกภพขยายตัว แรงโน้มถ่วงก็เข้ามาทำหน้าที่ดึงก๊าซและสสารมืดเข้าด้วยกัน มันทำงานหนักมากที่นั่น มันสร้างกาแล็กซี่และกระจุกดาวราจักร และกระบวนการนี้ก็เป็นอะไรที่วุ่นวายโดยสิ้นเชิงเลยล่ะ มันวุ่นวายมากจนก๊าซร้อนขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้น อวกาศร้อนมากในตอนที่มันเพิ่งก่อตัวเมื่อ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านปีก่อน แต่ถ้ามันร้อนแบบนั้นอีกล่ะ นักวิทยาศาสตร์กำลังสังเกตการณ์นั้น พวกเขาพบว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นโดยวัดจากคอสมิกก๊าซซึ่งใช้สิ่งที่เรียกว่า redshift พวกเขามักใช้วิธีนี้เมื่อต้องการดูว่าวัตถุอวกาศอยู่ไกลแค่ไหน วัตถุอวกาศที่อยู่ไกลเรามีความยาวคลื่นแสงที่สั้นกว่า ยิ่งวัตถุอยู่ไกลเท่าไหร่ ความยาวคลื่นของแสงก็จะยิ่งยาวขึ้นเท่านั้น และตอนนี้พวกเขาสามารถกำหนดอุณหภูมิของวัตถุบางอย่างได้จากแสงของมัน โดยเฉลี่ยแล้ว อวกาศเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเย็น แสงที่หลงเหลือจากบิ๊กแบงเรียกว่า ซี เอ็ม บี ซึ่งย่อมาจาก Cosmic Microwave Background มันมีพลังและเข้มข้นมาก มันอาบแสงไปทั่วทั้งจักรวาล และเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้สสารร้อนขึ้นอย่างมาก แต่มันมีกลไกเล็กๆมากมายที่ช่วยให้สสารในจักรวาลร้อนขึ้น และจะเกิดความวุ่นวายบางอย่างขึ้นกับพวกมันถ้าอวกาศร้อนขึ้น เช่นเดียวกับดาวฤกษ์ พวกมันปล่อยรังสีที่ส่งผลต่อฝุ่นและก๊าซในบริเวณใกล้เคียง แถมแผ่กระจายไปทั่วฟาอินฟราเรดด้วย เมื่อดาวฤกษ์อยู่ในระยะเริ่มต้น การแผ่รังสีที่มาจากดาวฤกษ์จะก่อตัวเป็นโครงสร้างดาวเคราะห์ก่อนเกิดสิ่งที่ดูเหมือนดิสก์ พวกมันก่อตัวเป็นระนาบเดียวเป็นหลัก และดาวฤกษ์ที่อยู่ตรงกลางจะผลิตก๊าซที่ส่องสว่างอย่างน่าทึ่ง และทำให้เกิดแสงสะท้อนสีน้ำเงินของก๊าซนี้ มันเป็นเช่นนั้นกับระบบดาวเคราะห์ของเราเช่นกัน พลังงานที่รุนแรงและแรงโน้มถ่วงทำให้เกิดการชนกัน ฝุ่นและก๊าซในกระแสลมหมุนที่ไม่สามารถควบคุมได้ซึ่งก่อตัวเป็นดาวเคราะห์ นั่นเป็นสาเหตุที่ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ในระบบสุริยะของเรานั้น โคจรไปในทิศทางเดียวกัน มันคือทิศทางของการหมุนวนยักษ์ที่หมุนเมื่อนานมาแล้วเช่นกัน ดาวฤกษ์ที่ส่องแสง กาแล็กซี่ที่ชนกัน หายนะของดาวฤกษ์ หลุมดำ ดาวนิวตรอน จักรวาลมีแหล่งพลังงานมากมาย และเมื่อคุณล้อมรอบไปด้วยสสารทั่วไปในอวกาศด้วยสภาพแวดล้อมที่มีพลังมาก มันจะร้อนขึ้นอย่างมาก เมื่อคุณทำให้บางสิ่งร้อนขึ้น มันจะแผ่พลังงานนั้นออกไปทางใดทางหนึ่ง ในกรณีส่วนใหญ่ กาแล็กซี่มีพื้นที่เพียงสองแห่งที่ดาวฤกษ์กำลังก่อตัว ซึ่งเป็นบริเวณที่ก๊าซกำลังยุบตัว ฟองอากาศที่ล้อมรอบบริเวณนั้นมีไฮโดรเจนที่แตกตัวเป็นไอออน สามส่วนสี่ของดวงอาทิตย์ของเราคือไฮโดรเจน ต้องขอบคุณไฮโดรเจนนั้น ดวงอาทิตย์ทำให้เราอบอุ่น ในแกนกลางของมัน ไฮโดรเจนจะเปลี่ยนเป็นฮีเลียม และทำให้เกิดการหลอมรวมของอะตอม ใช่ นั่นคือวิธีที่ดวงอาทิตย์ของเราปลดปล่อยพลังงานออกมาไงล่ะ การแผ่รังสีทำให้ก๊าซทั้งหมดร้อนขึ้นถึงหลายพันหลายหมื่นองศา ในเวลาเดียวกัน มันทำให้อะตอมและโมเลกุลจำนวนมากแตกตัวเป็นไอออน ซึ่งโดยพื้นฐานแล้ว หมายความว่ามันเปลี่ยนพวกมันเป็นไอออน อะตอมเป็นอนุภาคที่เป็นกลาง และไอออนเป็นอนุภาคที่มีประจุลบหรือประจุบวก หากจักรวาลร้อนขึ้น ดวงอาทิตย์ของเราก็อาจจะเป็นแบบนั้นเช่นกัน ถ้าอุณหภูมิสูงถึง สามหมื่น องศาเซลเซียส มันอาจจะร้อนพอที่จะทำให้วัตถุทั้งหมดที่มันเคยถูกขับออกมาก่อนหน้านี้แตกตัวเป็นไอออน และมันสามารถสร้างเนบิวลาดาวเคราะห์ที่แท้จริงได้ นี่อาจจะเป็นเนบิวลาที่มีรูปร่างเป็นวงแหวน ซึ่งก่อตัวขึ้นจากก๊าซที่กำลังขยายตัวที่ล้อมรอบดาวฤกษ์ที่มีอายุมาก เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นตลอดเวลา ไฮโดรเจนจะแตกตัวเป็นไอออน ที่อุณหภูมิ สองถึงสามพัน องศา มันจะทำให้เนบิวลาในระบบสุริยะของเราเปลี่ยนเป็นสีชมพูด้วยเส้นแผ่รังสี ดวงอาทิตย์ของเราอาจจะถึงจุดสิ้นสุดได้ หากอุณหภูมิถึง ห้าหมื่น องศาเซลเซียส หากคุณสามารถลอยไปในอวกาศและเข้าไปใกล้กว่านี้ได้ คุณจะเห็นว่ามันเรืองแสงโทนสีเขียวที่น่าขนลุก เพราะออกซิเจนที่แตกตัวเป็นไอออนสองเท่า ปรากฏการณ์พลังงานสูงทำให้กาแล็กซี่จำนวนมากชนกัน สิ่งนี้ทำให้ก๊าซร้อนยิ่งขึ้น และส่งผลให้เกิดการปล่อยรังสี X ในที่สุด แล้วหลุมดำและดาวนิวตรอนที่แผ่รังสีออกมาล่ะ มันเกิดความวุ่นวายขึ้น พวกมันสามารถส่งผลต่อกาแล็กซี่ทั้งหมดได้ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะ บางทีเราอาจจะมีเมเซอร์มากกว่านี้หรือเปล่า มันคือเลเซอร์ธรรมชาติที่จักรวาลของเราสร้างขึ้น พวกมันเกิดขึ้นเมื่อโมเลกุลขนาดใหญ่ได้รับพลังงานจำนวนมาก ถึงตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ได้พบเมเซอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่อยู่ไกลที่สุด ซึ่งมีพลังมากจนส่องสว่างมากกว่าแสงที่ดวงอาทิตย์ หกพัน ดวงจะผลิตได้ และเพียงแค่เส้นแผ่รังสีเดียวด้วย บางทีเราอาจค้นพบเมเซอร์ที่แข็งแรงกว่านี้ก็ได้ นั่นคือในกรณีที่เรายังมีชีวิตอยู่ได้ เพราะในขณะที่เอกภพร้อนขึ้น รังสีคอสมิกก็แรงขึ้น ซึ่งไม่ดีสำหรับชีวิตบนโลก รังสีคอสมิกที่เพิ่มขึ้นอาจจะเป็นอันตรายต่อเรา ใครจะรู้ว่าชีวิตบนโลกจะยังอยู่ได้ไหมในกรณีนั้น หรือแรงโน้มถ่วงอันทรงพลังจะดึงดาวเคราะห์บ้านเกิดของเรา และชนเข้ากับดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งหรือเปล่า บางทีชีวิตต่างๆอาจจะไม่ได้หายไปอย่างสมบูรณ์ก็ได้ หรือถ้ามันเกิดขึ้นอาจจะมีหนทางทำให้ชีวิตกลับมา บางทีอาจจะเป็นในอนาคตอันไกลโพ้น มีความเป็นไปได้ที่จักรวาลของเราสามารถ support ชีวิตได้ในระยะแรกเริ่ม มันอาจจะดูไม่เป็นแบบนั้นเมื่อคุณคิดถึงความโกลาหลที่บิ๊กแบงสร้างขึ้นใช่ไหมล่ะ แต่นั่นเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากสิ่งต่างๆสงบลงเล็กน้อย เศษของดาวฤกษ์ขนาดมหึมาในช่วงแรกสุดได้ก่อตัวเป็นดาวเคราะห์หิน ในระบบสุริยะของเรา พวกมันได้แก่ โลก ดาวอังคาร ดาวพุธ และดาวศุกร์ ไม่สามารถเหยียบย่างพวกมันที่เหลือได้ เนื่องจากพวกมันเป็นก๊าซยักษ์ ย้อนกลับไปในตอนนั้น การแผ่รังสีค่อนข้างรุนแรง ดังนั้น ดาวเคราะห์ที่เป็นหินจึงมีสภาพแวดล้อมที่พอเหมาะต่อการก่อตัว เนื่องจากต้องใช้พลังงานจำนวนมากในการพัดฝุ่นและอนุภาคในกระแสลมหมุน และทำให้ดาวเคราะห์ร้อนในตอนท้าย ช่วงเวลานี้ใกล้เคียงกับเวลาที่ดาวดวงแรกก่อตัวขึ้นในจักรวาลของเรา ดาวฤกษ์โบราณนั้นใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเรามาก แม้ว่าจะอยู่ไม่นานก็ตาม พวกมันเพิ่งจะระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาในตอนท้าย และทิ้งโลหะหนักไว้ทั่วพื้นที่โดยรอบ พวกมันเหล่านี้คืออนุภาคของดาวเคราะห์หินที่ก่อตัวขึ้น รังสีแผ่กระจายไปทั่วทั้งจักรวาลในตอนนั้น มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา วันนี้มันเกือบจะเป็นศูนย์สัมบูรณ์ สี่แสนปีหลังจากบิ๊กแบง เมื่ออะตอมของไฮโดรเจนก่อตัวขึ้น ซี เอ็ม บี เกือบจะร้อนพอๆกับพื้นผิวของดวงอาทิตย์ของเรา และประมาณ สิบห้า ล้านปีหลังจากบิ๊กแบง อุณหภูมิของมันใกล้เคียงกับอุณหภูมิห้อง ซึ่งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นทั่วทั้งจักรวาล จึงมีดาวเคราะห์หลายดวงที่อาจจะเอื้อต่อการดำรงชีวิต หากเราเป็นหนึ่งในโลกโบราณเหล่านั้น เราจะไม่จำเป็นจะต้องมีดาวฤกษ์เพื่อให้เราอบอุ่น ซี เอ็ม บี นั้นเพียงพอแล้วที่จะช่วยเราได้ ดังนั้นจึงเป็นไปได้ที่ชีวิตในอวกาศจะมีอายุมากกว่าที่เราคิด มันอาจจะมีโลกโบราณที่มีของเหลวอยู่บนพื้นผิว จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์เหมือนบนโลกของเราเมื่อนานมาแล้ว หรือแม้แต่พวกที่พัฒนาไปไกลกว่าเรา บางทีเราอาจจะได้รู้ในวันหนึ่งก็ได้ ตอนเด็กๆ คุณถูกสอนว่าอย่าเล่นกับอาหารหรือเปล่า เห็นได้ชัดว่านักบินอวกาศเหล่านี้ไม่ได้ถูกสอนมา การปล่อยให้เยลลี่ลอยไปทั่วห้องโดยสารขณะอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักนั้นสนุกมาก แต่มันก็เป็นสัญญาณของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นที่เรียกว่า Space Euphoria ไม่มีใครเคยคิดว่าความสุขสุดขีดในอวกาศอาจจะกลายเป็นปัญหาร้ายแรง มันอาจจะกลายเป็นปัญหาร้ายแรงได้ และนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย เป็นเวลาหลายปีที่ไม่มีใครตรวจพบ Space Euphoria แม้ว่าจะมีอยู่ทั้งด้านหน้าและตรงกลาง ให้ทุกคนได้เห็น เมื่ออลันเชพเพิร์ดนักบินอวกาศของอพอลโล สิบสี่ แอบนำลูกกอล์ฟไปบนดวงจันทร์และพยายามสร้างดวงจันทร์ขนาดเล็กสำหรับดวงจันทร์ด้วยการพยายามตีลูกกอล์ฟสู่วงโคจรของมัน ทุกคนคิดว่ามันตลก นักบินอวกาศของอพอลโล สิบหก ชาวดยุคคิดว่ามันคงจะตลกดี ถ้าเขาพยายามแข่งขันกับนักกีฬาโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บนโลก เขาพยายามที่จะเอาชนะนักกีฬาโอลิมปิกโดยใช้ประโยชน์จากแรงโน้มถ่วงหนึ่งในหกของดวงจันทร์ดยุคกระโดดสูงมากจนหมุนตัวหงายหลัง และล้มกระแทกทับระบบช่วยชีวิตในกระเป๋าเป้ของเขา นั่นอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้หากเป้แตก จอห์นยัง ผู้บัญชาการของดยุคกล่าวว่าไม่ตลกเลย และแน่นอนว่าไม่ตลกจริงๆ แต่เมื่อนักบินอวกาศของอพอลโล สิบเจ็ด เริ่มเต้นแล้วร้องเพลงของเด็กอนุบาลขณะเก็บตัวอย่างหิน ทุกคนก็ยังคิดว่ามันน่ารัก อีกครั้งที่ไม่มีใครสังเกตเห็น Space Euphoria ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเอ็ดไวท์กลายเป็นคนอเมริกันคนแรกที่ทำการเดินในอวกาศด้วยเชือกลาก Spacewalk Space Euphoria ของเขาก็ชัดเจนขึ้น เขาอยู่ข้างนอกนานกว่าที่จำเป็น เพื่อทดสอบความคล่องตัวด้วยเครื่องบินเจ็ตแพ็กตัวแรก หรือที่เรียกกันว่า เอ็ม เอ็ม ยู ชื่ออย่างเป็นทางการคือ อุปกรณ์ไอพ่นติดหลังเพื่อบินอย่างอิสระ เขาพูดเองเลยว่าผมไม่กลับไปแล้ว นี่สนุกดี ในที่สุดไม่ได้รับคำสั่งให้กลับไปที่ยานเจมินีของเขา เอ็ดไวท์กล่าวว่ามันเป็นวันที่เศร้าที่สุดในชีวิตของผมเลย เห็นได้ชัดว่ามีบางสิ่งที่น่ากลัวกำลังเกิดขึ้นกับ Space Euphoria ความไร้น้ำหนักรวมกับการมองเห็นโลกเคลื่อนผ่านเบื้องล่าง ทำให้เกิดความเบิกบานใจที่เอาชนะทุกสำนึกในหน้าที่การงาน มันคืออันตรายที่ยิ่งใหญ่ของ Space Euphoria เมื่อมองย้อนกลับไป จะเห็นผลกระทบของ Space Euphoria เมื่อนักบินอวกาศของอพอลโล สิบเจ็ด ขับ Lunar Rover บนดวงจันทร์ พวกเขาขับเกินขีดจำกัดความเร็วที่แนะนำและส่งเสียงโห่ร้องขณะที่โรเวอร์พุ่งไปบนสองล้อ หรือแม้แต่ลอยอยู่ในอากาศในบางครั้ง คริส เฮดฟิลด์ นักบินอวกาศชาวแคนาดา กำลังยุ่งกับการทำงานนอก อี วี เอ ด้วยเชือกลาก ซึ่งเป็นกิจกรรมนอกยาน เมื่อเขาหยุดเพื่อหันหลัง ความงดงามของอวกาศปะทะหน้าเขา เขารู้สึกตื้นตันใจกับความงามของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก จนน้ำตาเริ่มคลอในดวงตาของเฮดฟิลด์ ในอวกาศนั้น น้ำตาจะไม่ไหลอาบแก้ม พวกมันรวมตัวกันในดวงตาของคุณ เฮดฟิลด์มองไม่เห็นเพราะน้ำตาแห่งความปิติ แต่เฮดฟิลด์ละเมิดกฎระเบียบ แล้วปฏิเสธที่จะบอกผู้บังคับบัญชาของเขาบนโลก หลังจากที่เขาทำงานไม่ได้อีกต่อไป เฮดฟิลด์จึงได้พูดคำพูดที่โด่งดังว่า ฮูสตัน ผมมีปัญหา มันเป็นผลโดยตรงจาก Space Euphoria นักบินอวกาศเฮดฟิลด์กลับเข้าไปในกระสวยอวกาศได้ แต่เขาทำงาน อี วี เอ ของเขาไม่สำเร็จ Space Euphoria ได้เข้ามาแทรกแซง มีอีกแง่มุมหนึ่งของ Space Euphoria ที่สมควรได้รับความสนใจอย่างจริงจัง เป็นสิ่งที่เรียกว่าผลกระทบภาพรวม ความไร้น้ำหนักในอวกาศส่งผลกระทบต่อทุกอย่าง ตั้งแต่สุขภาพร่างกายและจิตใจของนักบินอวกาศไปจนถึงฟิสิกส์ของการใช้อุปกรณ์กลไกทั้งหมดของยาน ถึงอย่างนั้น ความไร้น้ำหนักในอวกาศไม่ได้เกิดจากการขาดแรงโน้มถ่วง นักบินอวกาศโคจรรอบโลกต่ำกว่า สี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรที่เรียกว่า แอล อี โอ หรือวงโคจรต่ำของโลก มีแรงโน้มถ่วงมากมายในวงโคจรต่ำของโลก แรงโน้มถ่วงของโลกทำให้ดวงจันทร์อยู่ในวงโคจร และดวงจันทร์อยู่ห่างออกไปประมาณ สี่แสนสองพัน กิโลเมตร อันที่จริงนักบินอวกาศ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนจะมีน้ำหนัก หกสิบสี่ กิโลกรัมใน แอล อี โอ ความไร้น้ำหนักในอวกาศเกิดจากการตกอย่างอิสระ ไม่ใช่การขาดแรงโน้มถ่วง สิ่งที่ขึ้นไปต้องลงมา จรวดจุดระเบิดและประมาณ แปด นาทีต่อมา เครื่องยนต์ก็ดับ ยานอวกาศนั้นเริ่มที่จะตกลงสู่พื้นโลก โชคดีที่ถึงเวลานี้ จรวดพุ่งไปที่ความเร็วของวงโคจร ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเลยตกลงสู่พื้นโลกแต่ไม่กระทบพื้นโลก มันยังคงตกลงมาเรื่อยๆ รอบๆอย่างแม่นยำ ในเส้นทางโค้งเดียวกันกับพื้นโลก มันอยู่ในวงโคจร มันตกอย่างอิสระ แม้ทุกคนจะเรียกมันว่าแรงโน้มถ่วงเป็นศูนย์ แต่ก็ไม่ใช่เลย ถ้าคุณวางเครื่องชั่งน้ำหนักไว้ใต้ฝ่าเท้าของคุณ เมื่อตกอย่างอิสระ มันจะแสดงค่าเป็นศูนย์ คุณไม่มีน้ำหนักเลย นั่นเป็นเพราะเครื่องชั่งน้ำหนักก็ตกลงมาเหมือนกัน สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ นักบินอวกาศยังคงรักษาพลังของกล้ามเนื้อไว้ทั้งหมด มวลของพวกเขายังคงเท่าเดิม พวกเขาจึงยกอุปกรณ์หนักในอวกาศที่มีน้ำหนักหลายร้อยหรือหลายพันกิโลกรัมบนโลกได้ นักบินอวกาศกลายเป็นยอดมนุษย์ในอวกาศ และนั่นทำให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่ปกติขึ้นอีก มีสถานการณ์ที่ไม่ปกติมากมายในอวกาศ การเดินทางไปดวงจันทร์ครั้งแรก นักบินอวกาศอพอลโล แปด ไม่ได้ถูกกำหนดให้หันหลังกลับและถ่ายภาพโลกด้วยซ้ำ นักบินอวกาศอพอลโล แปด ถ่ายภาพโลกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และนั่นเป็นเรื่องแปลกประหลาด แต่ Earthrise จากดวงจันทร์อาจเป็นภาพสิ่งแวดล้อมที่มีอิทธิพลมากที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็ได้ และมันก็ไม่ได้ถูกตั้งใจถ่ายด้วยซ้ำ แต่นี่คือกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจผลกระทบภาพรวม ซึ่งหมายความว่าเซอร์ไพรส์ในสิ่งที่คาดไม่ถึง แม้กระทั่งทุกวันนี้ ลูกโลกเกือบทั้งหมดในโลกก็ไม่ใช่โลกจริงๆ ลูกโลกในโรงเรียนและห้องสมุดแสดงแต่ละประเทศ โดยปกติจะมีสีต่างกัน แต่ในประเทศมีดาวอยู่ แต่นั่นก็เป็นแค่การทำเครื่องหมายของเมืองหลวงแต่ละประเทศนั้นๆ ไม่ใช่ลักษณะของโลกที่มองจากอวกาศ ลูกโลกเหล่านี้ไม่ใช่ลูกโลกของดาวเคราะห์โลก ในความเป็นจริง มันไม่ง่ายเลยที่จะค้นหาลูกโลกของดาวเคราะห์โลก อ่านฉลากบนลูกโลกในห้องเรียนเหล่านั้นสิ โลกภูมิรัฐศาสตร์ พวกมันเป็นลูกโลกของสถานที่ที่เรียกว่าโลก ไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่เรียกว่าโลก โลกแบบนั้นไม่ได้อยู่ในอวกาศ แต่อยู่บนโต๊ะหรือชั้นวางของของใครบางคน คำจำกัดความของอวกาศเป็นแหล่งกำเนิดทางธรณีวิทยา อวกาศถูกกำหนดให้เป็นที่ที่มีอยู่แต่ไม่รวมถึงชั้นบรรยากาศของโลก โลกไม่ใช่วัตถุทางดาราศาสตร์ด้วยซ้ำ มันอธิบายว่าทำไมภารกิจแรกสู่ดวงจันทร์ ภารกิจอพอลโล แปด ไม่ได้กำหนดให้ถ่ายรูปของโลก ตอนนั้นยังไม่มีการคิดค้นเซลฟี่ นอกจากนี้ยังอธิบายด้วยว่าทำไมผลกระทบทางจิตวิทยาของการเห็น Earthrise จากดวงจันทร์จึงลึกซึ้งมาก มันเป็นการรับรู้ที่แปลกใหม่และไม่เหมือนใคร ซึ่งมนุษย์ทุกคนไม่ได้เตรียมตัวอย่างเต็มที่ การได้เห็นโลกในอวกาศเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง หรือถ้าอยากเปรียบเทียบคือ ลองนึกภาพตัวเองลอยอยู่ในอวกาศนอกยาน คุณถูกล้อมรอบด้วยกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่สว่างไสวด้วยดวงดาวนับล้าน ดาวเคราะห์โลกเป็นลูกแก้วสีน้ำเงินผ่านใต้ฝ่าเท้าของคุณ ค่อนข้างน่าปวดหัวทีเดียว คุณจะมีปฏิกิริยายังไง มันจะเปลี่ยนคุณไปหรือเปล่า รอตตี้ ชไวคาร์ด นักบินอวกาศของอพอลโล เก้า รู้สึกตื้นตันกับสิ่งที่เขาเรียกว่าองค์ประกอบการรับรู้ของมนุษยชาติ เขาหมายถึงอะไร มันคือเอฟเฟกต์ภาพรวมนั่นเอง ชไวคาร์ดรู้สึกว่าเขาเชื่อมต่อกับทุกคนบนโลก เขาเปรียบว่ามันเหมือนกับการเกิดใหม่ และเขาไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกถึงผลกระทบจากภาพรวม เอ็ดการ์ มิเชล นักบินอวกาศของอพอลโล สิบสี่ กล่าวถึงการอยู่ในอวกาศว่า มันเป็นการต่อยอดของกระบวนการในจักรวาล แบบเดียวกับที่วิวัฒนาการโมเลกุลของเรา และสิ่งที่ผมรู้สึกคือความเกี่ยวข้องส่วนตัวที่ไม่ธรรมดากับมัน ผมประสบกับสิ่งที่เรียกว่า ความปิติยินดีแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกัน ผมไม่เพียงเห็นความเชื่อมโยงเท่านั้น แต่ยังรู้สึกและสัมผัสได้ด้วยความรู้สึก ผมท่วมท้นไปด้วยความรู้สึกของร่างกายและจิตใจที่ขยายออกไปสู่จักรวาล หลายปีหลังจากกลับมาจากอวกาศ นักบินอวกาศมิเชลตั้งสถาบันเพื่อศึกษาคลื่นสมองของผู้ที่เคยอยู่ในอวกาศ และใช่ มันมีความแตกต่าง การวิจัยของสถาบันมิเชล ความรู้สึกร่าเริงของความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล สร้างคลื่นสมองคล้ายกับพระที่ทำสมาธิ การศึกษาของมิเชลมีความสำคัญมาก จนนาซาได้ส่งภารกิจกระสวยอวกาศพิเศษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เพียงเพื่อศึกษาผลกระทบของอวกาศต่อสมอง ภารกิจนูโรแลบศึกษาเซลล์สมองของสัตว์ทดลอง และทีมนักบินอวกาศด้วย ในขณะที่เซลล์สมองพยายามปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของการตกอย่างอิสระในช่วงวงโคจรต่ำของโลก เราทุกคนเป็นนักบินอวกาศไม่ได้ แต่ตอนนี้เราทุกคนเข้าถึงประสบการณ์เสมือนจริงของสิ่งที่นักบินอวกาศเห็นในอวกาศได้ อินเทอร์เน็ตได้เปิดมุมมองที่ผูกติดกับโลกของเรา เพื่อแบ่งปันความสามัคคีและความเป็นหนึ่งเดียวของเอฟเฟกต์ภาพรวม และมันได้ทำให้เราลิ้มรสเล็กๆน้อยๆของ Space Euphoria ที่นักบินอวกาศได้เจอในอวกาศ